สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับผมวันนี้เราจะมาทำนี่นะครับซอส น้ำผัดไทยนะครับผมก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะสูตร2เนาะสูตรนี้เราจะใช้หัวกุ้งนะครับเอามาเจียวเอาน้ำมันมันด้วยนะครับผมถ้าใครไม่มีหัวกุ้งสดนะครับก็เอาเป็นตัว น้ำมันตัวมันกุ้งเสวยนะที่เขาขายเป็น กระปุกนะครับในห้างได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เทน้ำมันพืชนะครับผม สักประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ยแล้วก็ตั้งไฟนะครับ เป็นสักไฟกลางก็ได้นะครับผม วัตถุดิบนะครับก็จะมีหัวกุ้งนะครับประมาณ 10-12 หัวนะครับ หอมแดงซอยนะซอยหยาบๆนะครับผมประมาณสัก8หัวก็ได้นะครับผม แล้วก็มี น้ำปลาแท้นะครับ5ช้อนโต๊ะ เนาะ น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วแต่ความเปรี้ยวเนาะส่วนใหญ่ก็จะใส่ประมาณสัก 10-12 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณ4ช้อนโต๊ะ อันนี้เราจะใส่กุ้งแห้งไปด้วย2ช้อนโต๊ะนะครับผมเกลือป่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ใส่ตัวน้ำพริกเผาลงไปด้วยนะครับสูตรนี้ โอเคพอน้ำมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราจะใส่หัวกุ้งลงไปนะครับ นะฮะเอาหัวกุ้งลงไปเจียวนะเพื่อ เอาน้ำมันจากหัวกุ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับพอ หัวกุ้งเริ่มสุกนะครับน้ำมันจากหัวมันเริ่มออกมันก็จะเริ่มกลายเป็น สีเหลืองสวยนะครับ แต่แล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใส่ตัว น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไป 10 ช้อนก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดไฟเคี่ยวนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับผม นี่นะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไป 4 ช้อนโต๊ะนะครับ นะ เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ นี่นะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายปุ๊บก็ ใส่ตัวกุ้งแห้งลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว น้ำพริกเผานะครับ ไปเพิ่มความหอม นะครับ อร่อยให้กับน้ำเรานะครับ น้ำพริกเผานะใส่น้ำมันไปด้วยนะครับ ใส่น้ำพริกเผาสักช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำมันน้ำพริกเผาอีกช้อนหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ น้ำซอสผัดไทยเราสีสวยเนาะเวลาผัดปุ๊บเส้นเขาก็จะออกสีแบบ ส้มๆนะครับ ตัวพริกเผา นี่นะครับ เราเติมน้ำเปล่าไปสัก 200 ml นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ พอเดือดปุ๊บก็ ใส่เกลือป่นไปสัก1หยิบมือนะครับผม แล้วก็ชิมรสชาตินะครับให้ได้รสชาติ สามรสนะครับเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เค็มนะครับ เนาะอย่าให้เค็มมากนะครับผม นะฮะสีสันน่ารับประทานมากนะครับผม แล้วก็หอมมากๆเนาะ ระดับความเปรี้ยวก็เพิ่มรสโดยการใส่ตัว น้ำมะขามเปียกนะครับ นี่นะสีสันนะครับผม สวยมากเวลาไปผัดเนี่ยเส้นสวยแน่นอนนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากด้วยนะครับผม แซ่บ ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับ สูตรนี้นะครับน้ำผัดไทยก็จะ มีความ หอมนะครับหอมมันกุ้งหอมหัวกุ้งนะครับผมแล้วก็หอมแดงด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้น้ำเพียวๆนะก็ เอาไปกรองนะครับกับตะแกรงอีกทีหนึ่งเอาพวกนี้ออกนะครับแต่ถ้าทำแบบวันต่อวันก็คือใช้แบบนี้ได้เลยนะครับก็ตัก ตัวน้ำซอสนะครับไปผัดเนาะไม่ชอบหัวกุ้งก็เอาหัวกุ้งออกนะครับผม โอเคสำหรับน้ำซอสผัดไทยสูตร2นะครับก็เสร็จแล้วถ้าใครชอบลองไปทำดูนะรับรองความแซ่บแล้วก็สีสันสวยงามนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ